ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki คุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำว่า การฝึกฝนสร้างความสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนฝึกเท่าไหร่ก็ไม่เก่งขึ้นสักที นั่นเป็นเพราะหัวใจของความชำนาญไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของการทำซ้ำ แต่อยู่ที่คุณภาพในทุกๆ ครั้งที่เราทำต่างหากค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีทำซ้ำอย่างมีคุณภาพ เพื่อเปลี่ยนทุกการฝึกฝนให้กลายเป็นบันไดสู่ความชำนาญกันค่ะ เคล็ดลับข้อแรก ตั้งเป้าให้เล็กและชัดเจนค่ะ แทนที่จะตั้งเป้ากว้างๆว่า จะฝึกทำอาหาร ลองเปลี่ยนเป็น วันนี้จะฝึกซอยหอมหัวใหญ่ให้ได้ขนาดเท่ากันหนึ่งลูกค่ะ การมีเป้าหมายที่เล็กและชัดเจน จะทำให้การฝึกของเรามีทิศทางและวัดผลได้ เคล็ดลับข้อที่ สอง จดจ่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และหาข้อผิดพลาด ระหว่างที่ฝึกให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำเพียงอย่างเดียวค่ะ แล้วหลังทำเสร็จในแต่ละครั้ง ให้ถามตัวเองทันทีว่า เมื่อกี้เป็นยังไง พลาดตรงไหน การหาจุดที่ต้องแก้ไขให้เจอคือหัวใจของการพัฒนาที่แท้จริงค่ะ และเคล็ดลับข้อสุดท้าย ค่อยๆ เพิ่มความท้าทายทีละนิดค่ะ พอเราทำเป้าหมายเล็กๆ ได้สำเร็จแล้ว ก็ถึงเวลาขยับไปสู่ขั้นที่ยากขึ้นเพียงเล็กน้อยค่ะ เช่น จากที่เคยทำได้ดีแล้ว ก็ลองทำให้เร็วขึ้นอีกนิด การท้าทายตัวเองเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราเก่งขึ้นจริงๆ และไม่ย่ำอยู่กับที่ ความชำนาญไม่ใช่พรสวรรค์ที่อยู่ๆ ก็เกิดขึ้นนะคะ แต่มันคือผลลัพธ์ของการทำซ้ำเล็กๆ น้อยๆ ที่มีคุณภาพ นับพันนับหมื่นครั้ง ไม่ว่าคุณอยากจะเก่งเรื่องอะไร แค่เริ่มต้นจากเป้าหมายที่เล็กที่สุด โฟกัสกับมัน และแก้ไขข้อผิดพลาดไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะพบว่าตัวเองเข้าใกล้คำว่าชำนาญมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณค่ะ